การกลับมาของเขาในครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบในช็อตสั้นๆนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะตอบว่ายังไง ใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้น The Hermit พวกคุณน่าจะมีการเงียบและการห่างหายกันไปในสักระยะหนึ่งแล้ว คุณน่ะแทบจะไม่คิดแล้วว่าเขาจะวนกลับมา แต่เขาจะกลับมาค่ะ กลับมาพร้อมกับความผิดหวัง ความเหนื่อยใจนะคะ เขาน่าจะผิดหวังไปกับคนใหม่ที่เขาเลือกแล้วมันไม่ได้ work ขนาดนั้น เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งค่ะ เขาอยากจะกลับมาหากลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วกลับมาครั้งนี้มันดีไหมอ่ะ เขาตั้งใจค่ะในการจะกลับมา เพราะเหมือนกับกลับมาด้วยความผิดหวังนะคะ เขารู้ดีแล้วว่าตอนนี้เวลาเนี้ยคนที่ดีที่สุดในความรู้สึกของเขานั่นคือคุณ เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเขาเอง แล้วถามว่าเขาจะสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำกับคุณไหม รู้เลย หลังจากที่ไปเจอคนนั้นหักหลัง หลังจากที่ไปเจอคนนั้นเนี่ย ทิ้งเขาอย่างไร้เยื่อใยแบบ